สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Pandemic Hot Zone North America กันนะครับ เป็นเกมที่เล่นได้แต่ สองถึงสี่ คนใช้เวลา สามสิบ นาที แล้วก็อายุ แปด ปีขึ้นไป เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันนะครับผม โอเคครับ เรามีการ set up เบื้องต้นไว้แล้วนะครับผม ก็คือเราจะมีตัวของ อ่า ตัวนี้ครับ นี่ฮะ อ่า เป็นตัวของความรุนแรงของ Infect นะครับผม เริ่มต้นไปที่เลขสองนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปครับ ตัวนี้ครับ นี่ฮะ ก็คือเรื่องของ Outbreak นะครับผม ไปที่เลขศูนย์นะครับ ตัวละครนะครับผม เอาการ์ดอีเวนต์นะครับผม ที่เป็นแบบนี้นะครับผม อีเวนต์อย่างนี้นะนะครับ บวกกับการ์ดพวกนี้นะครับ สับรวมกันนะครับผม มันจะมีทั้งหมด ยี่สิบสี่บวกสี่เป็น ยี่สิบแปด ใบนะครับ แล้วแจกคนละสองใบนะครับผม จากนั้นนะครับ เดี๋ยวจะเอา Epidemic ใส่เข้าไปนะครับผม นี่ฮะ เป็นการ์ด Epidemic นะครับผม ส่วนเหตุการณ์นี้นะครับผม เราจะไม่เล่นนะครับผม อ่า เป็น Crisis Card ถ้าใครเล่นเป็นแล้วให้เราใส่ Crisis Card แบบ Easy ให้ใส่สามใบนะครับ ถ้าเป็นแบบยากให้ใส่หกใบนะครับ ถ้าเป็นแบบง่ายก็ไม่ต้องใส่นะครับผม การ์ดยี่สิบสี่ใบเราจะแบ่งเป็นสามกองครับ ตรงนี้ที่เราจั่วมาแล้วเนาะนะครับ จริงๆมันคือ อ่า ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปดใบใช่ไหม ยี่สิบแปดใบนะครับ บวกอีกสามใบเป็นสามสิบเอ็ด แต่เราจะแบ่ง ยี่สิบแปด ใบเนี่ยเอาเป็นสามกอง มันจะกองละประมาณเก้าใบนะครับ อ่ะ กองละประมาณแปดใบแหละ แปด สาม ยี่สิบสี่ แล้วก็จะเอาใบนี้ครับ ใส่เข้าไปกองละใบครับ นะครับผม ให้ไอตัว Epidemic นะครับ มันกระจายตัวกันครับผม ไม่ให้มันอยู่ติดกันนะครับ อ่า แล้วก็สับๆวางไปนะครับผม อ่า เดี๋ยวไปสับแป๊บนึงนะครับ แล้วก็วางฟึบนะครับ ปึ๊บ นี่ครับ อันนี้ก็เตรียมการเสร็จแล้วประมาณ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ครับ อ่า จากนั้นนะครับผม มาตัวละครนะครับ สี่ตัวตามสีนะครับ นี่ฮะ สีน้ำตาลนะครับผม นะครับ สีเหลืองก็คือสีส้มนะครับ สีเทา แล้วก็สีชมพูนะครับ เอาไปเกิดที่แอตแลนตานะครับผม อ่า สุดท้ายครับเราจะเปิดตัวของเชื้อกันนะครับ ซึ่งนะครับ ภาคนี้เราจะเปิดครั้งละสองใบนะครับ สองใบแรก สามคิ้ว สองใบถัดไป สองคิ้ว สองใบถัดไป หนึ่งคิ้วนะครับผม เดี๋ยวไปดูตอนมันเปิดเสร็จแล้วครับ โอเคครับ set up เสร็จสิ้นแล้วครับผม ก็หกใบนะครับผม สามคิ้ว สองที่ สองคิ้ว สองที่ แล้วก็หนึ่งคิ้ว สองที่นะครับ เป้าหมายของเกมนะครับผม เราต้องคิดยานะครับผม นี่นะครับ โดยการใช้การ์ดสีเดียวกันนะครับผม สี่ใบนะครับ จะเห็นสังเกตเลขสี่ตรงนี้นะครับ ไปที่แอตแลนตานะ จะมีห้องแลบอยู่นะครับ นี่เป็นรูปเล็กๆห้องแลบนะครับผม คิดยาได้ปุ๊บชนะเลยนะครับผม ส่วนวิธีการแพ้นะครับมีสามวิธีนะครับ วิธีที่หนึ่งคือการหมดกองครับ แล้วยังเล่นไม่ไม่ชนะนะครับ สองคือตัวของเชื้อนะครับหมดไม่สามารถเอาคิ้วลงได้อีกแล้วนะครับ คือคิ้วหมดนั่นเอง สุดท้ายคือ outbreak ไปถึงเลขสี่หรือว่าเป็นลูกหกกะโหลกนั่นเองนะครับผม วิธีการเล่นนะครับผมก็จะคล้าย Pandemic ทั่วไปนะครับ จะมีทั้งหมดนะครับ ดูตรงนี้ได้ครับทำสี่ action จั่วสอง player card แล้วก็ draw infection card ในมือสูงสุดได้ หก ใบนะครับผม action มีอะไรบ้างครับ มาดูครับนี่ครับ อันนี้เป็น player aid ครับ action ครับ อันที่ หนึ่ง คือ treat นะครับผมรักษาโรคนะครับ ก็คือจ่ายหนึ่ง action นะครับ เอา cube ออกนะครับ แต่ถ้าคิดยาแล้วนะครับ จ่ายหนึ่ง action เอาออกทุกอันเลยครับ อันที่สองนะครับผมคือ share knowledge ครับ ก็คือหยิบนะครับให้หรือรับนะครับผมการ์ดชื่อเมืองนั้นนั้นนั้นนะครับอ่าต้องยืนที่ไหนนะครับ จะได้แลกการ์ดใบนั้นนะครับผม อันที่สามนะครับ discover a cure นะครับผมก็คือคิดยานั่นเอง ไปที่แอตแลนตาทิ้งการ์ดสี่ใบสีนั้น แล้วก็คิดยาได้นะครับ อันที่สี่ครับ drive หรือ ferry นะครับผมก็คือเดินทางนะครับผมหนึ่งช่องเดินหนึ่งก้าวนั่นเองนะครับ อันที่ห้านะครับผมคือ direct flight นะครับ direct flight เนี่ยคือจะเป็นการ discard นะครับผมเมืองที่เราจะไป สมมติว่าผมอยากไปไมอามี่ผม discard ไมอามี่ก็จะไปไมอามี่ได้เลยนะครับผม อีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่า charter flight ครับ charter flight เนี่ยให้ discard เมืองตัวเองที่เรายืนอยู่ครับ แล้วไปไหนก็ได้ เช่นสมมติว่าผม discard แอตแลนตาผมไปที่ไหนก็ได้นะครับผมนะครับแล้วก็ทำอย่างเงี้ยสี่ action ครับ เสร็จปุ๊บ เราจะทำการจั่วการ์ดสองใบนะครับผม ถ้าจั่วเจอเหตุการณ์เดี๋ยวผมว่ากันตอนเล่นอีกทีนึงเนาะแล้วสุดท้ายก็คือจั่ว infect สองใบนะครับ อันนี้คือทั้งหมดของวิธีการเล่นเกมนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันดูครับว่าผมจะสามารถช่วย North America ได้หรือเปล่าครับผม ติดตามกันเลยครับ โอเคครับ คราวนี้จะรู้ว่าใครเป็นคนแรกครับ ให้ดูตรงนี้ครับ นี่มันจะมีประชากรอยู่ครับผม อันนี้หนึ่งล้านกว่าๆใช่ไหมครับอ่าใครประชากรมากสุดจะเล่นก่อนนะเก้าแสนนี่ล้านหนึ่งนะครับ อันนี้ล้านสามนะครับผม อันนี้สามล้านนะครับ อันนี้แปดแสนนะครับ อันนี้หนึ่งล้านหกนะครับผมทั้งนั้นสามล้านเขาจะได้เล่นก่อนนะครับผมเพราะเป็น first player นะครับ เราจะเล่นจากคนนี้นะครับ generalist ไล่ไปนะครับผมคราวนี้ตัวละครมี skill อะไรบ้างครับ generalist ไม่มีอะไรครับ มีห้า action นะครับผมพิเศษนะครับผม dispatcher นะความสามารถเขาเก่งมากนะครับเขาบอกเขาจ่าย action นะครับนะแล้วเขาจะ move ตัวอะไรก็ได้ครับ directly เลยนะ บินบินไปหาเลยครับ คือว้าไปหาเพื่อนอีกตัวหนึ่งนะครับอ่า move ตัวไหนก็ได้ไปหาอีกตัวหนึ่งนะครับ ไม่ต้องเป็นตัวเขาก็ได้นะ หรือตัวเขาก็ได้นะครับ อีก action หนึ่งครับ move another player คือ move ตัวละครของคนอื่นนะครับ ไปช่องอื่นหนึ่งก้าวคือเดินตัวอื่นนั่นเองนะครับผม ต่อไปครับ researcher ครับ researcher เนี่ยเขาจะให้การ์ดนะครับผมจากในมือเนี่ยนะครับของเขาเนี่ยไปให้คนอื่นได้เลย โดยที่ไม่สนใจว่าต้องเป็นชื่อเมืองนั้นพูดง่ายๆคือเขาอยู่เมืองไหนเขาก็ให้การ์ดได้นะครับผม สุดท้ายคือ medic ครับ medic เนี่ยเวลาเขารักษาโรคครับเขาจ่าย action เดียวเขาหยิบทุกอันเลยครับ และยังไม่พอฮะถ้าเขาคิดยาได้แล้ว แค่เดินผ่านเชื้อก็ตายเลยครับผมน่านี่คือความสามารถของเขาครับผม โอเคนะครับ Generalist เล่นคนแรกนะครับผมตอนนี้ Generalist เนี่ยมีสองใบแล้วนะครับผมเขาจะไปเอาการ์ด Phoenix นะครับผมจะให้เป็นสามใบแล้วก็เดี๋ยวรอให้ทางเนี้ยทาง Researcher ส่งการ์ดให้นะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับ Generalist เนี่ยก็จะไปที่ Phoenix ไม่ยากนะครับ แต่เขายังไม่ไปนะครับ เพราะว่าเขาสามารถให้ Dispatcher นะครับ ส่งตัวเองไป Phoenix ได้อย่างรวดเร็วได้นะครับ ดังนั้นเขาจะไปจัดการเชื้อโรคก่อนนะเขาจะเดินไหมครับหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับผมอ่า นี่คือสี่ action ตอนนี้ตอนนี้ห้า action เนื้อของเขานะครับ แล้วก็จั่วสองใบครับ ฟึบ อินเดียนาโพลิสนะครับ สีฟ้านะครับ คาการีอ่ะครบแล้วนะครับ เขาสามารถคิดเชื้อได้แล้วนะครับ ถ้าอย่างนี้เนี่ยครับ เขาจะเอาการ์ดจากฟีนิกซ์ก็ได้ หรือจะเอาการ์ดจากทาง Researcher ก็ได้ แต่ว่าผมคิดว่าเอาจาก Researcher น่าจะง่ายกว่านะครับผม ดังนั้นผมจะรอให้ Researcher ครับส่งการ์ดให้เขาครับ อ่า จบครับก็จะจั่วเชื้อโรคสองใบครับ ซานฟรานซิสโกนะครับผม ชิคาโกนะครับ นี่คือหนึ่ง action นะครับผม จบแล้วครับหนึ่ง turn ครับผม turn ที่สองนะครับผม ด้วยความที่ว่าเกมนี้ครับ มันมีการ์ดน้อยครับ คนหนึงเล่นได้ประมาณสาม action สาม turn เองนะครับ เพราะนั้นเราต้องวางแผนให้ดีดังนั้น ผมจะมองแล้วว่าคนนี้เก็บสีแดง คนนี้เก็บสีเหลือง งั้นสีฟ้าควรจะเป็น dispatcher นะครับผม นั้น dispatcher เนี่ยเขาจะไปดึงการ์ดตัวเองก่อนนั่นคือก็คือดึงการ์ดเอามาจาก generalist ก่อนนะครับ ดังนั้น dispatcher จะเดินไปหนึ่งเก้าครับหนึ่งครับสองเอาเชื้อโรคออกครับสามสั่ง warp บินมาครับ แล้วก็สี่ขออินเดียนาโพลิสไปหาเขาครับ อ่า ก็คือจบแล้วครับ จั่วสองใบครับ ฟืบได้สีฟ้าอีกนะครับ โอ้โห เยี่ยมมากครับ ได้สีฟ้าอีก โอ้โห เยี่ยมมากอย่างนี้ครับว่าครบครบแล้วนะเนี่ย เหลือแค่อีกใบเดียวเท่านั้นนะครับ สบายแล้วครับ อ่า ก็จบครับ แล้วจั่วเชื้อโรคสองใบครับเซียวแดดเม็กซิโกนะครับผม อ่า ต่อไปครับ มินเนโนโพลิสนะครับผม อยู่ตรงไหนนะ นี่ จบครับผม turn ที่สามนะครับผม ก็คือ turn ของ Researcher นะครับ แน่นอนครับ Researcher Action แรกนะครับ ส่งการ์ดสีเหลืองให้ก่อน Medic ก่อนเลยครับหนึ่งครับ จากนั้นเขาจะเดินมาครับสองครับ แล้วเขาก็ส่งการ์ดนี้ครับ ให้ Generalist ครับสามครับ และ action ที่สี่ของเขานะครับผมเขาจะไปรอที่ อ่า นี่ดีกว่า ที่ไปเตรียม move เชื้อ จบแล้วครับ จั่วสองใบครับ สีเหลืองครับ นี่จบเกมแล้วนะเนี่ย ดอลลาร์ครับผม จบครับ จั่วเชื้อสองใบครับ บอสตันครับผม บอสตันนะครับ ซีแอตเทิลนะครับผม ซีแอตเทิลนะครับ อ่า จบครับผม turn ที่สามครับ ต่อไปตาม Medic นะครับผม Medic เนี่ย ตอนนี้มีการ์ดสามใบใช่ไหมครับ เขายังไปเอาของได้ไม่ครบนะครับผม แต่เขารู้ว่าเดี๋ยวเขาต้องมี researcher ส่งให้แน่ เขาก็จะรีบเดินทางไปจัดการเชื้อโรคก่อนครับ หนึ่ง สอง สาม ครับ แล้วก็เอาเชื้อออกจากมอนทรีออลครับ play safe ไว้ก่อนนะครับผมน่าจบครับ รวดเร็ว อ้าว เปิดเจอ Epidemic นะครับผม Epidemic ทำสามอย่างครับ Increase ก่อนฟึบจากนั้นก็ Infect ครับ ติดเชื้อเมืองใหม่ครับ หยิบใบล่างสุดมานะครับ โทรอนโตนะครับผม อ่า ก็จะเอาสาม cube ไปวางนะครับ นี่คือการติดเชื้อเมืองใหม่นะครับ และสุดท้ายนะครับผมคือ intensity นะครับ ซึ่งก็คือเอาการ์ดที่ใช้แล้วทั้งหมดนะครับ สับแล้วไปแปะบนกองนะครับ อ่า ปุ๊บ intensity เรียบร้อยครับ คราวนี้เขายังจั่วได้ไม่สองไม่ครบสองใบนะก็จั่วอีกใบหนึ่งฟึบนิวยอร์กจบครับสี่ turn ผ่านไปแล้วครับผม turn ที่ห้าครับ ก็เป็นของ General Smith นะครับผม ซึ่งแน่นอนเขาการ์ดครบแล้ว ไม่เสียเวลาครับ เดินเลยครับหนึ่งครับ แล้วก็ทิ้งสี่ใบนี้ครับ คิดเชื้อ อ่า คิดยาที่หนึ่งปึ๊บวิจัยตึ้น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  action ที่สองครับสามสี่ห้าครับ เอาเชื้อออกจากนิวยอร์กอันหนึ่งจบครับผม อ่า แล้วก็จั่วสองใบครับฟึบได้ซื้อเวลาได้เวลามาสองชั่วโมงนะครับ แล้วก็กระดาล่านะครับ โอเคครับ จบแล้วก็เปิดเปิดเชื้อสองใบตามเลขสองนี้นะครับมอนทรีออลนะครับผมมอนทรีออลเพิ่งออกไปครับ โอ้โห โชคดีสุดๆนะครับผม แต่ว่าโทรันโทก็ยังไม่ปลอดภัยนะนะครับ อ่า ตอนนี้มอนทรีออลปลอดภัยแล้วก็จริงแต่โทรันโทยังเป็นอยู่ในโซนที่แบบอันตรายอยู่นะครับฮึบซันโตโดมินิโกอะไรเนี่ยครับ ก็อยู่ตรงนู้นนะครับ จบครับ ต่อ turn ที่หกกันนะครับผมก็แน่นอนครับ Dispatcher มีสามใบยังไม่ครบนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะไปเอาได้แน่นอนที่ที่ไหนดี ที่ไหนก็ได้นะครับ เขาสั่งใครเดินก็ได้เนาะไม่จำเป็น เขาสั่งไปหาเพื่อนที่นิวยอร์กดีกว่านะครับผมจะ action ที่หนึ่งครับ เขาจะ warp มาครับเฮ้ย เดี๋ยวก่อน action ไม่พอเปล่าอ้าพอพอดี action ที่หนึ่งครับ มานี่ครับปุ๊บ action ที่สองครับ ดึงเพื่อนมาครับสองครับ action ที่สามขอการ์ดนิวยอร์กครับ จากสีส้มครับสามตอนนี้เขาครบสี่ใบแล้วใช่ไหมครับ นี่แล้วเขาใช้ airlift ครับ บินไปไหนก็ได้ครับผมเป็น free action นะครับนี่ฮะเขาบอกว่าไม่เป็น action นะครับนะครับ warp มาครับปุ๊บ action ที่สี่ครับ คิดยาเลยครับ สีฟ้าสี่อัน คิดยาสำเร็จเสร็จสิ้นฟึบนะครับผมอ่าทวนเนาะหนึ่ง warp นู่นสองไปนู่นสามแลกการ์ดสี่นะครับผมแล้วก็มาคิดยานะครับ ซึ่งเราใช้ teleport ดาก็ได้ยาสีฟ้าอีกอันหนึ่งครับตึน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 ครบแล้วนะครับผมอ่าจากนั้นนะครับ play safe นะครับผม ขอดูก่อน play safe เราจะให้จบในตาหน้าเลยไม่ได้ต้องอีกสองตานั้น เราก็จะจั่วสองใบฮึบ One Quiet Night ครับผมแล้วก็ใบที่สอง Remote Treatment นะครับ ใช้เลยครับ Remote Treatment ครับ เอาออกสองคิ้วนี่ฮะ play safe ไว้ก่อนจะได้ไม่ระเบิดนะครับอ่าแล้วก็ใช้ One Quiet Night ด้วยนะครับ รอบนี้จะไม่ต้องจั่วครับผมอ่าความสามารถของ One Quiet Night นี่จะดีมากนะครับ จบครับ แล้วก็จั่วไปครับฮึบอ้าวไม่ต้องจั่วนี่ลืมลืมลืมโอเค ผมลืมไปโทษทีนะครับ จบครับ turn ที่เจ็ดครับ ก็จะเป็น Researcher ครับผม Researcher มีตรงนี้อยู่นี่นะฮะก็ตอนนี้เขาจะไปไหนดี เขาจะต้องเอาการ์ดไปให้สีเหลืองครับ สีส้มนั่นเองเขาเดินนะฮะหนึ่งสองครับ อันนี้คราวนี้เอออันนี้เชื้อมันจะหายทันทีนะ เพราะว่าสีส้มยืนอยู่ใช่ไหมครับ มันคิดยาน้ำเงินได้แล้วนะครับสามส่งการ์ดให้ครับ สีเหลืองครับเขาจะครบแล้วนะครับผมอ่า action ที่สี่ของเขาก็ไม่มีอะไรฮะเดินมาเดินเล่นครับ เป็นคนว่างงานนะครับผม อ่า เสร็จปุ๊บ จั่วครับ สีฟ้าอีกแล้วนะครับ ฟึบ สีเหลืองครับ คราวนี้เราจะ อ่า เราเจอเชื้อมาครั้งเดียวใช่ไหมใช่ไหมครับ ใบเดียวนะครับ เพราะงั้นก็จะ จั่วแค่สองใบครับ ฮึบ นิวยอร์กครับผม นิวยอร์กก็จะเกิดหนึ่งใบครับ ซึ่งเกิดปุ๊บ medic อยู่พอดีก็หายไปเลยครับ อ่า นะครับ พอสามารถ medic ทำงานนะครับ เดนเวอร์ครับผม นี่ครับ เดนเวอร์อันตรายแล้วครับ แต่ว่าตาหน้าเราชนะแน่นอนแล้วนะครับผม ไปลุยตาหน้ากันเลยครับ turn ที่แปดนะครับผม ก็ตาของ medic แล้วครับ medic การ์ดครบแล้วสี่ใบใช่ไหมครับ ก็ไม่มีอะไรฮะ เดินเล่นครับ หนึ่งครับ แล้วเขาก็คิดยาเลยครับ สอง สาม นะครับผม ตึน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  คิดยาเสร็จแล้วนะครับผม ก็ชนะได้แล้วครับผม อ่า perfect เลยครับ ไม่บาดเจ็บเลยนะครับผม ไม่ระเบิด แล้วก็ไม่มีการติดเชื้ออะไรมากมายนะครับ จบในแปด turn นะครับ ถือว่าโชคดีสุดๆนะครับผม เพราะว่าการมันขึ้นพอดี นะครับผม คราวนี้นะครับ สมมุตินะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าส่วนไหนที่เรายังไม่ได้พูดถึงกันบ้างนะครับผม ในท้ายคลิปเลยครับ โอเคครับ ส่วนที่เรายังไม่ได้พูดถึงนะครับ คือการที่เรานะครับเจอ outbreak นั่นเองนะครับ สมมุติว่านะครับผมเปิดได้เดนเวอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่มันมีสามเม็ดอยู่แล้ว นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะลงคิวที่สี่ไม่ได้ครับ เมืองหนึ่งจะลงได้แค่สามครับ ลงไม่ได้ฮะ มันจะเกิดการ outbreak ออกครับผม ก็คือเชื้อโรคจะแตกกระจายครับ ก็ให้ดูเส้นรอบๆตัวมันครับว่ามีเส้นที่ไหนบ้างครับ แล้วก็เราจะไปวางคิ้วตามเส้นต่างๆนะครับผมนะอย่างนี้ครับ นี่คือการ outbreak นะครับ แล้วเราก็เอ้ยโทษที เราก็จะเลื่อนนะครับผม track outbreak ไปหนึ่ง step ครับ นี่คือ outbreak ครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าตอนที่เราเล่นนะครับผม เป็นรูปนี้ อย่างนี้ อันนี้สมมุติไม่มีนะนะครับ อย่างนี้ แล้วโดนที่เดนเวอร์นะครับผม มันจะเกิดการ outbreak นะครับ ก็คือเหมือนเดิมนะครับ คือแตกกระจายไปก่อน ปึ๊บ แล้วมันเห็นตรงนี้ครับ จ้าเอ๋เจอสามเม็ดอีกที ก็จะ outbreak ครั้งหนึ่งครับ นะครับผม ก็จะ outbreak สองซ้ำซ้อน คือสมมติ outbreak มาแล้วหนึ่งครั้งตึ๊บ จะ outbreak ซ้ำซ้อนขึ้นไปอีกนะครับผม แล้ว outbreak ตัวนี้ก็จะกระจายอีก แต่ว่าอันไหนมีสามเม็ดแล้วก็จะไม่โดนซ้ำ เมืองเดิมจะไม่โดนซ้ำ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่คือการ outbreak double ดังนั้นมันมีโอกาสที่จะเกิด chain reaction outbreak ต่อเนื่องจนแพ้ได้เลยนะครับผม แล้วถ้าเกิดสมมติ outbreak ตรงนี้ ไอเนี้ยก็จะมีเชื้อสีแดงไปวางงี้นะครับ กลายเป็นมีเชื้อสีผสมอะไรแบบนี้นะครับผม อ่า ประมาณนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอ่าสิ่งที่ยังไม่ได้เล่นนะครับ action ที่เหลือกันนั่นหนึ่งนะครับเผื่อมีค้างอยู่มีไหมอ่าไม่มีเพราะว่าผมใช้ action ครบเลยนะครับผม งั้นมาดู crisis card กันครับผม เดี๋ยวเรามาดู crisis card กันนะครับผมนี่ crisis card เป็นแบบนี้ครับ ถ้าเล่น easy เราจะสุ่มสุ่มมา สาม ใบฮะ แล้วก็เอาไปใส่ตาม สาม กองที่เรา set up ตอนแรกครับ อย่างละ หนึ่ง ใบ แต่ถ้าเราเล่นแบบยากนะครับผม เอ้ย เล่นแบบ normal เนี่ยอย่างละ หนึ่ง ใบ ถ้าเล่นแบบยากคืออย่างละ สอง ใบครับ ซึ่งมันทำให้เราอะครับเล่นเกมนี้ยากขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนี้ครับ contamination ครับ เขาบอกว่าเล่นทันทีแล้ว discard เลยนะครับ อันนี้บอกว่าให้เราเลือกตัวละคร หนึ่ง ตัวครับ แล้วเช็คว่าสีครับเมืองนั้นสีอะไร ให้วาง cube ครับ ในแต่ละ connect ก็คือสมมุติว่าผมเลือกสีส้ม รอบๆตัวมันอ่ะ ก็จะโดนสีฟ้ากระจายไปทั่วหมดนะครับผม อย่างสีส้มพื้นที่สีฟ้าเนาะใช่ไหมครับ ที่สอง hotspot ครับ hotspot เนี่ยนะครับผมเขาบอกว่าให้จั่วการ์ดทั้งใต้การ์ดแล้วก็ลงสาม cube ที่นั่นได้เลยนะครับแค่นั้นเองก็คือเหมือนเกิดทันทีเร่งด่วนนะเป็น hotspot นะครับผมอ่า limited options นะครับผม อันนี้เขาบอกว่าเล่นทันทีแล้วก็ stay in play คืออยู่ค้างไว้ ให้ลดการ์ดในมือเหลือห้าใบนะครับผม ถ้าการ์ดมันเกินนะครับ อ่า ก็คือต้องเล่นทันทีนะครับหรือ discard แล้วถ้าเกิดว่ามันจะอยู่จนกว่าจะมีcrisis ถัดไปครับ เปิดเจอดังนั้นมันมีโอกาสที่แบบใบนี้จะอยู่ยั้งยืนยงยาวนานนะครับผมนะต่อไปครับ crisis เรื่องของ logistic failure นะครับผม logistic failure เนี่ย ก็คือเล่นแล้วก็ discard เลยแล้วคือ resolve ครับ infection card สองรอบนะครับ คือเข้า step ที่เราต้องจั่วครับ เราจะเล่น สอง ทีติดก็คือเช่นสองเนี่ยก็จั่ว สี่ ถ้าเป็น สี่ ก็จั่ว แปด เลยนะโหดมากนะครับผมใบนี้นะครับผมนะถ้าจะโดนควัน One Quiet Night ครับ ก็จะ resolve แค่ครั้งเดียว One Quiet Night คือยกเลิกไม่จั่วที่ผมใช้นั่นเองนะครับ ต่อไปครับผม Plain Scout นะครับผม Plain Scout เนี่ยอยู่ยั้งยืนยงเหมือนกัน ความสามารถก็คือ player ไม่สามารถที่จะ direct flight ครับ คือการทิ้งการ์ดแล้ว warp ไปนะครับผม หรือ charter flight คือทิ้งเมืองตัวเองอะครับ ไปไหนก็ได้นะครับผมทำไม่ได้ให้วางไว้ตลอดเหมือนกับมีปัญหาอยู่นะครับ ยานบินอากาศยานมีปัญหานะครับ อันนี้คือเรื่องสุขอนามัยครับ sanitation failure นะครับผม อันนี้เขาบอกว่าให้ advanced infection rate ทันทีหนึ่ง step นะครับผมโหดมาก และสุดท้ายนะครับผมอ่าความสูญเสียที่ยอมรับไม่ได้ครับ unacceptable loss นะครับผม อันนี้ครับความสามารถเขาคือเขาจะให้เราจั่วการ์ดข้างใต้ deck ครับ แล้วไม่ได้เอามาวางนะ แต่เอาสาม cube นั้นออกจากเกมไปเลยทำให้จำนวน maximum ของเราครับ ที่มีอย่างละ สิบหก เม็ดนะครับ ลดลงเหลือ สิบสาม ครับ เกมจะเล่นยากมาก เพราะว่าเนี่ยแค่นี้วางแค่นี้ก็ สิบ กว่าเม็ดแล้ว จะแพ้อยู่แล้ว ทั้งนั้นออกไป สาม เม็ดเนี่ย คือผมแทบจะแบบกระดิกตัวไม่ได้เลยนะครับผม และนี่ก็คือทั้งหมดของ Pandemic Hot Zone North America กันครับผม ก็จะเห็นว่าเกมนี้มันย่อขนาดจาก Pandemic ปกติมานะครับ แล้วก็ทำให้เล่นง่าย จบไว จะเห็นว่าผมเล่นประมาณ สิบกว่านาทีเองนะครับผม แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร ถ้าแพ้ก็เล่นใหม่ได้ฉะนั้นเกมนี้มันจะมีกลยุทธ์ที่แตกต่างจากภาพปกติก็คือมันด้วยความที่มันมีเมืองที่เป็นห้องแลบอะครับแค่ที่เดียว แล้วก็จำนวน turn ค่อนข้างสั้น ดังนั้นเราต้องวางแผนให้ดีแล้วก็รัดกุมที่สุด ถ้าเล่นพลาดอย่างที่เก้ผมโชคดีมากคือการ์ดมันครบมือมันก็จบเลยภายในเวลาแค่ สอง รอบ แต่ถ้าไม่ใช่เนี่ยรอบหน้าผมต้องทำให้ครบให้ได้ ซึ่งผมต้องวางแผนล่วงหน้านานมากนะครับผมซึ่งเนี่ยแหละครับเป็นข้อดีของ Pandemic นะครับผมแล้วก็เป็นเกม Cooperative ที่ผมว่าสำหรับผมนะคือผมชอบมากเพราะว่าธีมมันดีแล้วก็การเล่นมัน clean ครับ setup ก็ง่ายเล่นก็ง่ายนะครับผม สำหรับคราวหน้านะครับผมจะรีวิวเกมอะไรก็คอยติดตามชมกันได้นะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ